สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด คุณแม่กดไลค์ครูอนุบาลแชร์สุดยอดเคล็ดลับยอมอ้าปากกินข้าวหมดจานไม่หันหนีอีกเลย สำหรับครูปฐมวัยนอกจากจะสอนเด็กๆให้รู้จักตัวอักษรรู้จักความสนุกสนานแล้วยังต้องดูแลป้อนอาหารเด็กๆและฝึกนิสัยการนอนกลางวันอีกด้วยอย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนจะกินและดื่มด้วยตัวเองอย่างเชื่อฟังแต่ตรงกันข้ามมีเด็กจำนวนมากที่ไม่ยอมทานอาหารจึงต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการป้อนข้าวแต่ละช้อนกลายเป็นเรื่องท้าทายสำหรับคุณครูที่ต้องหาสารพัดวิธีมารับมือกับสถานการณ์นี้เมื่อเร็วๆนี้ครูคนหนึ่งได้แบ่งปันสุดยอดเคล็ดลับของเธอเองเพื่อช่วยให้นักเรียนของเขาได้รับประทานอาหารกลางวันแสนอร่อยซึ่งได้รับความสนใจอย่างมากจากชุมชนออนไลน์เหล่าคุณแม่ต่างตื่นเต้นและกดไลค์ให้กับวิธีการนี้ตามคลิปที่เผยแพร่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นช่วงเวลาที่คุณครูกำลังป้อนอาหารกลางวันให้กับนักเรียนชายคนหนึ่งอย่างไรก็ตามเด็กชายไม่ให้ความร่วมมือมากนักใบหน้าของเขาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่มีความสุขส่ายหน้าปฏิเสธตลอดเวลาสุดท้ายครูจึงต้องขอความช่วยเหลือจากนักเรียนหญิงอีกคนและเพียงเปลี่ยนคนป้อนข้าวเป็นเด็กหญิงเพื่อนร่วมชั้นก็ได้ผลทันตาอย่างไม่น่าเชื่อเด็กชายให้ความร่วมมือรับประทานอาหารกลางวันของเขาอย่างดีตั้งใจกินมากขึ้นกินอย่างอร่อยอร่อยและแสดงความสนใจข้าวทุกช้อนที่ถูกป้อนมากๆทันทีที่ชาวเน็ตได้ดูคลิปก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะกับปฏิกิริยาของเด็กชายหลายคนคิดว่านี่เป็นจิตวิทยาทั่วไปของเด็กเมื่อเล่นหรือกินกับเพื่อนที่พวกเขารักพวกเขาจะสบายใจมากกว่าการเล่นหรือกินกับคุณครูอย่างไรก็ดีต้องชื่นชมคุณครูที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนเข้าใจจิตวิทยาข้อนี้ของเด็กๆก่อนวัยเรียนดังนั้นจึงพบวิธีแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากsanook.com ขอบคุณครับ